ที่สุดก็คือบทสัมภาษณ์สุดท้าย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ระบุว่าไมเคิล คาริกตอบรับเงื่อนไขทั้งหมดของสัญญา นี่คือการประกาศในวันนี้ นะครับจริงๆแล้วผมในไทม์ไลน์ของ BBC จะต้องเป็นพรุ่งนี้ก่อนซ้อม นั่นก็คือไมเคิล คาริกจะมาเจอเขาเรียกว่าอะไรอะลูกน้องนะครับ ทีนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ระบุว่าแคริกได้ตอบรับเงื่อนไขทั้งหมดของสัญญาเป็นที่เรียบร้อย และจะเดินทางมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ และที่สำคัญการประกาศอย่างเป็นทางการจะเกิดวันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารตอนเช้าตอนนี้ก็เมืองนอกก็ยังมืดอยู่นะ น่าจะเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้าในอังกฤษก็คงจะเห็นแล้วล่ะ ไมเคิล คาริกเองนะครับ เป็นผู้จัดการทีมแมนยูในเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ได้ 3 นัดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 ในวันนั้นนะ แล้วก็รับรังนิกมารับงานต่อ